เฟรดริค วิสเฮม เฟรอเบล บิดาแห่งการศึกษาประถมวัย การศึกษาอนุบาลที่ได้รับขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งการศึกษาประถมวัย ด้วยการพัฒนาโรงเรียนอนุบาลแห่งแรกขึ้นในประเทศเยอรมนีในปีค.ศ. 1837 เป็นผู้ริเริ่มแนวคิดการจัดการศึกษาประถมวัยให้เป็นไปอย่างมีรูปแบบ กำหนดให้มีการวางแผนการสอน มีหลักสูตรสำหรับการศึกษาประถมวัย มีการฝึกหัดครู รวมถึงการพัฒนาการสอนเด็กประถมวัย ด้วยการผลิตอุปกรณ์การสอนที่เรียกว่าชุดอุปกรณ์ และการจัดกิจกรรมสำหรับเด็กประถมวัยที่เรียกว่าการงานอาชีพ แนวคิดของเฟอร์เบลเชื่อว่าควรส่งเสริมพัฒนาการตามธรรมชาติของเด็กด้วยการกระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์อย่างเสรี การเล่นเป็นการทำงานและการเรียนรู้ของเด็ก การปฏิบัติการพัฒนาเด็ก จัดกิจกรรมเรียนรู้ผ่านการเล่นอย่างเสรี แนวคิดของเฟอร์เบลเชื่อว่า เด็กมีความสามารถและมีความรู้มาตั้งแต่เกิด เด็กประถมวัยควรได้เรียนรู้ด้วยการเล่น การแสดงออกอย่างอิสระ เด็กควรได้รับประสบการณ์จากการเรียนรู้ทั้งนอกชั้นและในชั้นเรียน โดยเฉพาะประสบการณ์ที่ได้จากการเล่น โดยเหตุผลนี้เฟอร์เบลจึงใช้พื้นฐานความพร้อมของเด็กในการเรียน พัฒนาตามช่วงอายุ ธรรมชาติของเด็ก และเหตุผลทางคณิตศาสตร์ ที่เฟอร์เบลได้มีความสนใจจัดทำเป็นชุดของเล่นและกิจกรรมสำหรับเด็กที่สอดคล้องกับวัยของเด็ก โดยเรียกชื่อว่าชุดอุปกรณ์และการงานอาชีพ ทฤษฎีวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบเฟอร์เบล ชุดอุปกรณ์สำหรับเด็กที่ใช้เล่นเพื่อการเรียนตามแนวการสอนของครู เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่าง ขนาด สี มโนทัศน์ ที่เกี่ยวกับการวัด การนับ การจำแนก และการเปรียบเทียบ ชุดอุปกรณ์นี้ประกอบด้วยวัสดุสัมผัสได้จำนวน 10 ชุด การงานอาชีพหมายถึงกิจกรรมที่ออกแบบมาใช้ในการพัฒนาทักษะต่างๆ เช่น ปั้นดิน การตัด ร้อยลูกปัด ทำขนม การพับ เป็นต้น ชุดอุปกรณ์วัสดุสัมผัสได้จำนวน 10 ชุด ชุดที่ 1 ชุดลูกบอล 6 ลูก สอนเรื่องสีกับการเคลื่อนไหวทารกและเด็กแบเบาะ ชุดที่ 2 ชุดก้อนไม้ใช้สำหรับการเรียนเรื่องรูปทรงและการเคลื่อนไหว ชุดที่ 3 ชุดลูกบาศก์ไม้ ใช้สำหรับเรียนความเป็นหน่วยเอกภาพ ชุดที่ 4 ชุดแท่งไม้สี่เหลี่ยม ใช้สำหรับการเรียนลักษณะที่แตกต่างออกไปของแท่งไม้ ชุดที่ 5 ชุดลูกบาศก์ไม้พีระมิด ใช้การเรียนรู้รูปทรงต่างๆ และซับซ้อนขึ้น ชุดที่ 6 ชุดแท่งไม้ต่างๆ ประกอบด้วยแท่งไม้ขนาดต่างๆ รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ชุดที่ 7 ชุดแผ่นไม้สี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยม เรียนรู้รูปร่างและสร้างสรรค์ ชุดที่ 8 ชุดแท่งไม้ประกอบด้วยแท่งไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีสีและไม่มีสี ชุดที่ 9 ชุดเส้นวง เส้นโลหะตัดเป็นเส้นโค้งเศษ 1/4 ของเส้นรอบวงขนาดต่างๆ ชุดที่ 10 ชุดจุด วัสดุที่เป็นตัวแทนความเป็นจุด เช่น เม็ดพืช ก้อนกรวด และวัสดุธรรมชาติอื่นๆ การประยุกต์ใช้ของเฟอร์เบล การพัฒนาเด็กที่ดีต้องสอดคล้องผสมผสานกลมกลืนไปกับธรรมชาติของเด็ก ให้เด็กได้เรียนรู้จากง่ายไปยากตามความสนใจของเด็ก โดยครูต้องมีแผนการสอนที่สอดคล้องกับวัย พัฒนาการและความพร้อมของเด็กในการเรียน เปิดโอกาสให้เด็กได้ลงมือเล่นชุดอุปกรณ์อย่างอิสระ รวมถึงครูต้องประเมินพัฒนาการของเด็กโดยการสังเกตจากการทำกิจกรรมประจำวันในการจัดการเรียนการสอน สรุปแนวคิด เฟรดริค วิสเฮม เฟรอเบล จากที่เด็กได้เรียนรู้นั้นมีองค์ประกอบทั้งหมด 3 ด้าน ด้านแรก ด้านคณิตศาสตร์ และตรรกะวิธีคิด เรียนรู้เรื่องรูปทรง การเปรียบเทียบขนาด ใหญ่ เล็ก ความเท่ากัน การเรียงลำดับก่อนหลัง สัดส่วนต่างๆ 2. ด้านสังคมรอบตัว เด็กจะเกิดการเชื่อมโยงต่างๆ ที่เด็กได้รับรู้จากสิ่งรอบๆตัวที่เขาเห็น 3. ความงามด้านศิลปะ เด็กสามารถสร้างสรรค์อุปกรณ์ดังกล่าวให้ออกมาในรูปทรงต่างๆ ได้อย่างไร้ขีดจำกัด และเฟอร์เบลเป็นผู้พัฒนาตารางกิจกรรมประจำวันขึ้น เพื่อให้เด็กได้รับการพัฒนาที่ควบคุมทั้ง 4 ด้าน และการนำตารางกิจกรรมประจำวันมาใช้ สิ่งที่ครูจะต้องคำนึงถึง คือการบูรณาการ ครูอาจต้องผสมผสานกิจกรรมต่างๆ เข้ากับการเรียนการสอนด้วย เช่น อย่างการเล่นอย่างมีความสุข คือหัวใจการศึกษาประถมวัย